กูไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจเลยเบลอโย กูใจป้าหมอกูก้าวไปถึงกูก้าวตามเลย กูก้าวหมอกว่ากว่าน้อยเนียนแจ๊กๆเลย จอยจัดจอเนี่ยหมอจ่าพี่อันกูไม่จ่ายเนี่ย บอกว่าสั้นใส่เอาน้ำใส่ปกดไกวถูดังโป้ง ไม่กดไม่ถูเปลือกน้อยน้อยอย่างคว่ำอยู่บนตู้เนี่ยกลัวเลย จอยมันอู้งกับเปลือกหนอกแกมเหลือ กูยอมรับจริงว่าเบลอตั้งใจ มึงตามเลย อันมามาเที่ยวเดินอยู่ในจวน ในจวน อ่าเดินในจวนเออพอเดินเดินปั๊บไปถึงปบต้นไทร ไทรอันต้นไทรวะเอ็นเมาวะกินอะไรก็ไปเอ็นตองเสียมันรู้หรือว่าต้นไทรตองเสียไม่รู้ตองเสียไหมแต่กูเห็นรากกองลุย อ้าว รักอ๋อจริงบ่ดิ กูตกใจกว่าป้าเล่นไปห้องน้ำแกน้อยมาแกจวนนี้จวนที่เมืองพอไปถึงห้องน้ำจับจอกเหล่ากูใจตกใจเสื้อ ไปตกใจเสื้อแกหน้าห้องน้ำเออ เสื้อมุงอีเกิดจนเลยต้องว่า กูเล่นเหล่า ไอ้จ่าจริงออกกับกูไม่ใช่โต๊ะกัน ไอ้โต๊ะเออไม่โต๊ะกันเลย นี่มึงตามเล่แต่กำไหวโต๊ะแต่ว่าอีโต๊ะใจกันกับกูไม่พุทธกัดกันประจำตาบอกกูชอบกองข้าวมันชอบกองดำกูชอบเพลงลูกถุงมันชอบกระจริง ถ้ากูชอบกองข้าวมันชอบกองดำแล้วกองดำนี่เกินชอบกูตามเลย กูชอบกองไม่มันชอบกองเขา กูตามเลยที่ว่ากองดำกองเลยแต่มึงไม่ชอบฮะ กูไม่ชอบดิมึงได้เมียมึงหาคนดำมึงตาได้เมีย ว่าคนขาวอะ เอ๊ะเจ๊ เข้าใจไหม เอ๊ะตาควันนี่สมมติว่าควันนี่แปลงทำไรแปลงให้ข้าว กล้องดำไม่เคยปรารถนาครับใช่ไหมแก้ว ใช่ไหมท่านประธานเออ เอ๊ะกล้องดำไม่เคยปรารถนาเลยก็ปรารถนาแต่กล้องข้าวตั้งปี แหละ ถ้ากันนั้นก็ลูกตาดำแควกออกแหละ วายต้องปีไรแล้ววายแต่น้อยข้าวแหละ เข้าใจไหม เบ็ดว่านี่กูเห็นยอมจ้าหมดเลยใจไม่ยอมที่ขาวเลยเปรต เห็นยอมที่ดำต้องเป้ฮะ ฮะมึงห้ามเมียขาวเออมึงห้ามเมียขาวใช่ไหมเออแล้วตุกูตามเลยที่ถ้าได้เมียขาวนั้นอ่ามึงต้องการอะไรก็ต้องการตีดำมันแน่แหม่ม พอเปิดตึงขาวมันดอกเรากับมึงแหลนแต่แน่ ไม่เอาไม่พูด ไม่ได้นะ ลามกจกกระเปรต เห็นไหมเนี่ยน้องๆก็มาทำทีวีเนี่ย โอ้ยมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ออกเป็นทีวีออกเป็น วี ซี ดี มันน่าเกลียดตัว เพราะนั้นต้องพูดสุภาพนะ ของกูอย่างมั่งกันเลยเราเช่นเก่าๆอ้าว แหมม บาดหลวงว่าโอ้กูอ๋อ บาดใจ แต่ไม่ยอมรับปึ๊บแต่เวลาเจอเนี่ยน้ำมันอ่าแต่เนี่ยดำเลย เนี่ยดำบอกแต่ไหน แต่ไม่เอาเนี่ยขาวเลยแต่จะกูควันหัวเอาดวงเลย มันปี เดี๋ยวแม่ ไม่รู้ควันปีไรแต่ตื้อควันเนี่ยควันรามาซุน รามาซุนที่ควันเมกลาจำได้ไหม เมกลาป้าแก้ววิ่งรามาซุนยกแก้วเลยเมกลาไม่ไอ้ รามาซุนโกรธป้าเล่าโซดาน้ำแข็งมากินระเนินบน เฮ้ยเมกลาไม่ไอ้แก้วเลยแกกินไงร้อย ถ้ากูเป็นรามาซุนกูตัดฟองน้ำกินอ้าว นั่นแหละนี่ควันนี่ ควันร้อยตายซับรางรถไฟขาดดังปริ้นปริ้นปริ้น นี่เออรางรถไฟซับขาดอ่านี่ ซับขาดรางรถไฟ เล็กต่ำโซ่ปานซับขาดเลยอ่า นั่นแหละนี่แล้วอันสอยเห็นออกควันแล้วเหมือนเอามาตั้งข้างมาได้ควันแล้วเหมือนคมอ่อนมด แล้วนี่เห็นแว่งอยู่หินตรงนี้อ๋อนี่แต่ว่าแกยืมลิตออยไม่รู้ตัวก็ตามันหรืออ้าว แม่เอ้ยแม่เอ้ย